หัวข้อว่า บุคคลจะพึงเป็นตะกร้าของคนบ้าหรือจะเป็นตะกร้าของคนดี พระพุทธองค์ทรงตรัสพระคาถาหนึ่งว่า บุคคลไม่ควรแลดูกิจที่ทำแล้วและยังมิได้ทำของคนเหล่าอื่น พึงพิจารณากิจที่ทำแล้วและยังมิได้ทำของตนเท่านั้น แม้ในนัยยะอื่นๆที่คล้ายคลึงกันก็มีแสดงเอาไว้หลายใน อาทิเช่น บุคคลไม่ควรเพ่งโทษในบุคคลเหล่าอื่น ควรเพ่งโทษในตนเท่านั้น ดังนี้ ในอาการเหล่านั้นมีคำที่น่าสนใจได้แก่คำว่าแลดูหรือคำว่าเพ่ง ในคำว่าเพ่งนั้นไปตรงกับคำว่าฌานอันแปลว่าเพ่งหรือเผาก็มี ได้แก่การเพ่งในกรรมฐานอันประกอบด้วยความเพียรที่ผู้ปฏิบัติจะเผากิเลสของตน ในสมถกรรมฐานการเพียรเพ่งนั้นท่านเรียกอารมณ์ของสมถะที่เกิดในพวกที่ทำสมาธิหรือทำฌานว่า อารมณูปนิชฌาน หมายถึงการเพ่งอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเดียวให้เข้าถึงความแนบแน่น ส่วนในวิปัสสนากรรมฐานท่านก็ใช้คำว่าเพ่งหรือฌานเหมือนกัน เรียกว่าลักขณูปนิชฌานคือการเพ่งลักษณะของรูปนามขันธ์ห้าอันมีลักษณะต่างๆกัน จิตจึงไม่แนบแน่นและเปลี่ยนแปลงง่าย ในผู้แสวงหาคุณทั้งสองประเภทนั้นชื่อว่าการเพ่งด้วยถือเอาประโยชน์ เพราะพวกที่ได้สมาธิก็ข่มกิเลสเอาไว้ด้วยการอบรมสมาธิให้มีกำลัง ประเภทนี้โดยมากกิเลสอย่างหยาบก็เว้นได้โดยง่าย เพราะข่มกิเลสอย่างกลางเอาไว้ได้เป็นอันมาก สมาธิชื่อว่าเผากิเลสแม้จะเป็นเพียงชั่วคราวทำให้กายวาจามักมีปกติเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นผู้แสวงหาคุณในการเพ่งเพราะเพียรที่จะเผากิเลสของตน ส่วนผู้ที่เจริญวิปัสสนาก็เป็นที่ทราบว่า มุ่งหมายทำลายกิเลสให้ราบคาบหมดสิ้นถอนรากถอนโคน ดังนั้นจึงต้องทำลายกิเลสอย่างละเอียดไปให้ได้ ด้วยเหตุนั้นผู้เพียรอยู่ก็ตามผู้เข้าใจแล้วก็ตาม ท่านก็เรียกว่าผู้แสวงหาคุณในการเพ่งเหมือนกัน เพราะเพียรแล้วเพ่งแล้วก็ยังกิเลสของตนให้เร่าร้อน ค่อยๆเผากิเลสไปจนหมดสิ้นได้ในวันหนึ่งทีเดียว ทีนี้ชนโดยมากผู้หนาแน่นด้วยกิเลสมักไม่แยบคาย ไม่เป็นผู้เพ่งอยู่ด้วยการแสวงหาคุณ แต่มีปกติเพ่งเพื่อแสวงหาโทษ ถามว่าเพ่งอย่างไรชื่อว่าแสวงหาโทษ ตอบว่าเป็นผู้มีปกติเพ่งหรือแลดูผู้อื่นด้วยอำนาจโลภะโทสะอยู่เป็นนิจ จึงไม่อาจจะเผากิเลสของตนให้รำงับ และไม่อาจจะทำลายกิเลสของตนลงไปได้ แต่หมายเอาการทำลายตนเองและผู้อื่นเป็นกิจ จึงถูกกิเลสเผาจิตใจของตน ตนเองนั้นไม่ได้เผากิเลส แต่ถูกกิเลสเผาจึงเดือดร้อนไม่เลิกรา จากนั้นสงครามการประหัตประหารกัน การส่อเสียด การพยาบาท การแย่งชิงกัน การทำลาย การดูหมิ่นดูแคลนกันและกันในโลกก็ตั้งขึ้น ไฟโลภะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ จึงแผดเผาจิตใจเหล่าสัตว์อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเป็นอันมาก ด้วยอำนาจของอัตตาจึงจัดตั้งตนเองเอาไว้เป็นศูนย์กลางใหญ่ อะไรอะไรของตนเองนั่นแหละดีไปทั้งหมด ส่วนของผู้อื่นนั้นเสียหมด ดังนี้ เพราะความยินดีพอใจในตนนั่นเองเป็นใหญ่ กระทำให้บุคคลเป็นอันมาก พอใจในการเพ่งผู้อื่น แลดูผู้อื่นด้วยอำนาจแห่งไฟภายในตน แม้ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ต้องทรงตรัสรับรองพระอรหันต์บ้าง พระอริยบุคคลเบื้องต่ำบ้าง หลายต่อหลายครั้ง เพราะในสมัยนั้นพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ คือมักมีเหตุอันควรแก่การต้องรับรอง ด้วยว่าภิกษุปุถุชน แม้เป็นผู้บวชแล้วก็ยังเป็นผู้หนาแน่นด้วยกิเลส ก็มักจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปฟ้องพระพุทธเจ้า ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาของกิเลสทั้งหลายของสัตวโลก ที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะและโมหะนั่นเทียว การเพ่งอย่างนี้ไม่ชื่อว่าเพ่งเพื่อแสวงหาคุณ แต่เป็นการเพ่งเพื่อแสวงหาโทษ ท่านจึงตักเตือนไม่ให้ไปเพ่งผู้อื่น เพราะชนโดยมากทั้งหลายก็มักจะถือพวงเครื่องปรุงไปด้วย ไปไหนๆก็พาไปด้วย ยิ่งไปเพ่งคนอื่นก็ใส่เครื่องปรุงเสียจัดจ้านไปเลย คือเป็นที่ชอบอกชอบใจของกิเลสเป็นอันมาก ยิ่งเห็นคนอื่นไม่ดี กิเลสก็รู้สึกอบอุ่นใจเหลือเกิน เพราะเพียงอาศัยเห็นสิ่งที่ไม่ดีของชนเหล่าอื่น ก็แลดูคล้ายๆกับว่าตนเองนั้นดีขึ้นมาทีเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องชำระ ไม่ต้องขวนขวายอะไรอะไร แค่มองดูโทษคนอื่น เพ่งโทษคนอื่น กลับมาบ้านก็สบายใจ เพราะคนอื่นแย่กว่าตนเองทั้งหมด ตนเองเท่านั้นดี จึงไม่ขวนขวายทำความดีอะไรอะไรขึ้นมา เพียงแค่คอยแลดูคอยเพ่งโทษคนอื่นเท่านั้น ก็ดูเหมือนตนเองดีขึ้นมาแล้ว นี่เป็นการงานของกิเลสที่มักทำอาการอย่างนี้ในโลก การเพ่งดูคนอื่นที่มีอะไรอะไรที่ดีๆ กิเลสมานะก็ยิ่งกำเริบ เกิดการเปรียบเทียบกับตนเองขึ้นมา คราวนั้นไฟโทสะที่ไม่ชอบใจในความดีของชนเหล่าอื่นก็แผดเผาขึ้นมา พาเอาตัวริษยามาด้วย กิเลสแบบนี้ก็จะเร่งขวนขวายหาข้อที่น่าติติงขึ้นมาติเตียนทันที จิตใจของชนเหล่านี้ก็จึงชุ่มไปด้วยความขัดเคืองด้วยเรื่องไร้สาระทั้งนั้น การเอาตนเองเป็นใหญ่ ปรารภตนเองเป็นใหญ่ ทำให้บุคคลหลงทำบาปรายวันร่ำไป คืออะไรอะไรของตนนั้นก็ดีไปทั้งหมด มองไม่เคยเห็นโทษของตน เพราะว่าไม่เคยมอง กิเลสไม่เคยใช้ให้มองดูตัวของตัวเอง เพราะเขาฉลาดหลบอยู่ข้างหลังโมหะ ทำให้มองไม่เห็นตัว มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีของตนเองเลย เห็นแต่สิ่งดีๆของตนเท่านั้น นี้เป็นอัธยาศัยของกิเลสในผู้ที่ไม่แยบคาย ถามว่าการมองด้วยโลภะเป็นอย่างไร ตอบว่าก็ในชนผู้มีตัณหา ก็มักมีปกติจะมองหาอะไรอะไรที่สวยงามที่ตนชอบใจ อะไรที่ไม่ชอบใจก็หงุดหงิดขึ้นมา มักมีปกติชอบสิ่งที่สวยงาม อาทิเช่นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านชอบใจมาเฝ้าพระศาสดา เพราะชื่นชมในพระมหาปุริสลักษณะของพระองค์ท่านอันหาที่ติไม่ได้ พระสุรเสียงนั้นเล่าก็ดุจเสียงพรหมช่างไพเราะเหลือเกิน อรรถธรรมอะไรอะไรตนเองก็ไม่อาจจะแทงตลอดไปได้ เพราะตัณหาจับไปในทุกอารมณ์ พระองค์ก็ทรงตำหนิประมาณว่า โมฆบุรุษเธอจะยินดีอะไรกับด้วยซากศพของตถาคตอยู่เล่า พระองค์ทรงตักเตือนเพราะถือว่าการเพ่งของภิกษุนั้นเป็นการเพ่งหรือการแลดูโดยไม่แสวงหาคุณ หากมีการเพ่งด้วยโทสะ โทสะนั้นโดยมากมากับอิจฉาคือความริษยาและหรือความตระหนี่ และหรือความเสียใจไม่สบายใจขึ้นมา ดังนั้นในยามเพ่งโทษคนอื่น เมื่อเห็นอย่างนั้นโทสะก็ย่อมเกิด แล้วก็เป็นไปกับริษยาได้เป็นอันมาก เวลาที่เพ่งบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าโดยมากก็เกิดเฉพาะโทสะ ไม่ชอบใจด้วยความขัดเคือง แต่เวลาเพ่งบุคคลที่เหนือกว่าตนเองดีกว่าตนเอง ความริษยาก็จะเข้ามาทำงานด้วย อันว่าพวงเครื่องปรุงรสของจิตใจของชนในโลกมีอะไรบ้าง ก็มีน้ำปลาอันได้แก่ความตระหนี่เพราะมันเค็ม มีพริกอันได้แก่โทสะเพราะมันเผ็ดร้อน และยังมีพริกดองน้ำส้มอันได้แก่ความริษยา มีน้ำตาลได้แก่ตัณหาราคะ มีวิจิกิจฉาอันได้แก่พริกไทยเป็นต้น กิเลสที่มองชนเหล่าอื่นมักจะเกิดขึ้นด้วยเครื่องปรุงมีประมาณอย่างนี้เป็นอันมาก เปรียบเหมือนว่าในยามกระทบอารมณ์ใดๆก็เท่ากับว่าสั่งอาหารอะไรๆมาก็มักนิยมใส่เครื่องปรุง บางคนมีการสดับฟังมามากก็ยับยั้งได้บ้างเพราะเกรงว่ากินเข้าไปมากๆก็จะเกิดโทษ แต่บางคนเครื่องปรุงในจิตใจนั้นมีกำลังมากคือมีกำลังเพราะอำนาจการสั่งสมนั่นเทียว เมื่อสั่งสมมากก็ชำนาญมาก คือพร้อมปรุงปรุงได้ทุกๆที่ไม่เลือกบุคคลไม่เลือกโอกาสทีเดียว อัตตานั่นเองที่กำลังทำงานอยู่ อัตตานั่นเองคาดหวังความดีสุดโต่งในชนเหล่าอื่น อัตตานั่นเองพร้อมที่จะจับผิด ดังนั้นกิเลสคือตัวอัตตานี้เองจึงพาสัตว์ไปอบายมามากนักต่อนักแล้ว อบายจึงเป็นเหมือนบ้านเก่าเลยทีเดียว ยิ่งใครๆมาบอกมาเล่าว่าคนนั้นมีดีอย่างนั้นอย่างนี้ พอได้ฟังแบบนั้น ก็ถึงเวลาของอัตตาของตนเองได้เวลาออกมาทำงานโลดแล่นอย่างร่าเริงแล้วคราวนี้ บุคคลเช่นนี้จึงมักหาความสุขได้ยากเพราะความที่ไม่ฉลาดเพ่ง เหมือนตะกร้าของคนบ้าไปเก็บเอาแต่ของไม่ดีไม่ดีที่ตนนั้นหลงผิดคิดไปว่า ยิ่งเห็นคนอื่นไม่ดีเท่าไหร่ตนนั่นแหละชื่อว่าดีเท่านั้น จึงหลงเก็บของเสียไปอยู่อย่างนั้น คนที่ฉลาดจึงหันกลับมาเพ่งโทษภายในตนที่มีอาการที่เป็นไปกับการงานของอัตตา เป็นไปกับการงานของโลภะ เป็นไปกับการงานของโทสะ และเป็นไปกับการงานของความริษยาเป็นต้น เห็นแล้วก็ทุบให้ตายอย่าให้โงหัวขึ้นมาได้ทุกครั้งที่เพ่งมองภายในตน ชื่อว่ากำลังทำกิจแห่งการชำระกิเลสของตน เปรียบเหมือนชนผู้มีคนงานเป็นบริวารอยู่ไรๆ ก็คอยแลดูว่าคนงานเหล่านั้นเป็นอย่างไร เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะตนเองต้องควบคุมดูแลการงานหรือความประพฤติของบริวารนนั้น ด้วยว่าตนเองเป็นเจ้าของทรัพย์ที่จ่ายไปยังคนงานเหล่านั้น คนที่จ่ายทรัพย์นั้นย่อมหวังผลงานหรือความดีของบริวารนนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ก็แต่ว่าการที่บุคคลเที่ยวไปเพ่งคนอื่นที่ตนเองหาอำนาจอะไรอะไรไม่ได้เลยเพียรเข้าไปวินิจฉัยด้วยแล้ว ย่อมหาประโยชน์ไม่ได้แม้สักน้อยหนึ่งในโลก เพราะยิ่งเพ่งก็ยิ่งเป็นทุกข์ บุคคลทั้งหลายควรใส่ใจดูแลตนเพ่งตนอยู่เป็นนิจ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะมัวเสียเวลาไปเพ่งท่านเหล่าอื่น การเพ่งอันไม่แยบคายเป็นการงานของกิเลส การเพ่งตนศึกษาโทษในตนเป็นการงานของสติปัญญา เป็นไปเพื่อความสงบระงับของกิเลสของตน เป็นความเพียรที่จะเผากิเลส บุคคลผู้เพ่งผิดย่อมเข้าถึงความกระสับกระส่ายเร่าร้อนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพราะความเพียรผิด และความเพียรนนั้นไม่ได้เผากิเลสแต่ถูกกิเลสเผาพาตนให้เดือดร้อน ชนใดได้สดับฟังแล้วอย่างนี้ได้กระทำความตั้งใจเอาไว้ให้ดี มันกลับมาศึกษาทบทวนถึงธรรมชาติของนามธรรมเหล่านี้คือกิเลสทั้งหลาย ที่อาจจะมีกำลังแฝงอยู่ในพวงเครื่องปรุงรสของตนเองอยู่ จงรีบเทออกเสียเถิด ชำระออกเสียเถิดด้วยการเพ่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทีเดียว นี้ชื่อว่าเป็นผู้เพ่งด้วยการแสวงหาคุณโดยแท้แล